ครับ สวัสดีครับ นี่ก็ ในเหรียญหลวงพ่อคูณครับ นี่ครับ พศสิบสองครับ สวยๆงามๆครับพี่น้อง <coughs> สนใจก็ ทักมาโทรมาครับ เก็บไว้โดนแล้วครับ ตะกี้ใส่กรอบไว้ครับนี่น้ำเข้าก็เลยเป็นเขียวๆ ที่เอาออกจากกรอบ สวยๆครับ นี่เหรียญหลวงปู่สวงครับพี่น้องเด้อครับ เทวดาเล่นดินครับ นี่ครับข้างหลัง รุ่น หนึ่ง เทวดาเล่นดิน พี่น้อง สวยๆครับ แล้วก็ นี่ เหรียญหลวงปู่ทิม วันละหารอะไรครับ ปู่ทิมก็สวยครับ <coughs> นี่ด้านหลังครับพี่น้อง พอดีมีเสียงรถ เข้ามาพอดีนะครับจอดที่ปั๊มน้ำมันพี่น้องอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย <coughs> นี่สวยๆครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ หลวงปู่คูณอีกที่หนึ่งครับ นี่ครับ เหรียญพศสิบสองครับพี่น้อง <coughs> ครับผมครับขอขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับ